ครับ สวัสดีครับ ผมน็อตนะฮะ ธาตรี พันโกฏินะครับ บริษัท Rhyme Design Group ครับ เป็น Founder แล้วก็ Design Director ของบริษัทครับ SEAMLESS LUXURY สำหรับผมเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่ที่ดูกลมกลืนอะ เพราะจริงๆเรื่องของความ Luxury มันอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องแบบโดดเด่น หรือมีอะไรเกินเลย อาจจะต้องแบบเป็นแบบแค่smooth มีความต่อเนื่อง ก็สามารถนำเสนอความ Luxury ได้ ซึ่งในสมัยช่วงนี้ความนิยมของความ Luxury ก็จะเป็นเรื่องของเอ่อ Quiet Luxury ซึ่งเป็นอะไรที่แบบดูbalance ไม่ได้โดดเด่น แต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความหรูในตัวประมาณอย่างนั้นนะครับ จริงๆ ในการเลือกวัสดุครับพี่คิดว่าคล้ายๆการตกหลุมรักนะครับ มันก็คล้ายๆกับเราแบบ love at the first sight นะฮะก็ถูกถูกตาถูกใจก่อนเนาะแต่คราวนี้หลังจากนั้นก็คือเราก็คงมาดูเรื่องของผิวสัมผัส เรื่องของการใช้งานว่ามีความปลอดภัยไหม ซึ่งพวกนี้มันก็จะเติมเต็มความ balance นะครับในการที่เราไปใช้งานในการจัดจัดวางในการลง space ต่างๆ เพื่อให้งานออกมาสมบูรณ์มากขึ้นครับ จริงๆ ผมว่าเรื่องความงามก็น่าจะเป็นอันดับหนึ่ง ผิวสัมผัสหรือว่าเรื่องของโทนสีครับ มันค่อนข้างจะมีความแตกต่าง จากแบรนด์อื่นๆ ผมเรียกว่าเป็น precision แล้วกัน ความแม่นแม่นยำของกระเบื้องครับ คือเวลาเราไปติดตั้งเนี่ยมันจะมีความ smooth มันไม่ค่อยมีปัญหาในการที่เราต้องไปเคลมกลับอะไรเงี้ยครับ ก็เลยรู้สึกว่าตัวกระเบื้องเนี่ยค่อนข้างจะให้ความแม่นยำ ซึ่งจริงๆเวลาเราออกแบบอะไรเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่านอกจากความสวยงามแล้วต้องมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า ซึ่งหมายความว่าจริงๆ แล้วตัวพวกนี้มันเลยยิ่งทำให้ตัว COTTO Italia ตอบโจทย์ในการใช้งาน อย่างที่บอกครับว่า SEAMLESS LUXURY มันคือการกลมกลืนเนาะความเนียนไปกับมัน ซึ่งบางครั้งเนี่ยผมว่าความ balance บางเรื่องอ่ะ มันอาจจะไม่ต้องเด่น อย่างเช่นกระเบื้องก็คือมีความสวยงามอยู่แล้ว แต่ในเรื่องของเฉดสีของ COTTO Italia เนี่ยผมว่ามันมีความพอดี มีความพอดีที่จะใช้งาน โดยรู้สึกว่าเวลาเราดีไซน์อะไรบางอย่างเนี่ยมันกลมกลืนไปด้วยกัน ซึ่งซึ่งความกลมกลืนตรงนี้แหละมันเป็นคำนิยามของคำว่า seamless ผมว่าจริงๆโปรเจกต์ที่ผมทำ high-end เนี่ย มันเป็นเรื่องที่แบบ มันเป็นเรื่องของความคาดหวังแหละ เมื่อไหร่ที่ลูกค้า spend กันเยอะเนี่ยแปลว่าเขาต้องการความต้องการที่มันพิเศษมากขึ้นไปอีก ข้อดีของ COTTO Italia นี่คือ ผมว่าอันดับแรกนี่ก็คือเรื่องของสี คือสีเราค่อนข้างจะเชื่อเชื่อมั่นได้ว่า วันนี้เราสั่งมาล็อตหนึ่งเนี่ยครับ เราเอาไปปูแล้วมันอาจจะมีการขาดเหลืออะไรก็แล้วแต่นะครับสีสีที่สั่งอีกล็อตหนึ่งก็จะมีความใกล้เคียงมากๆเลยครับจนแทบจะดูไม่ออกและอีกเรื่องหนึ่งผมเรียกว่าเป็น precision ความแม่นยำในการผลิต คือเวลาเราไปปูแล้วเนี่ยไม่ค่อยเจอปัญหาที่แบบกระเบื้องมีการแบบบิดตัวหรือว่าอะไรพวกนี้ฮะค่อนข้างจะทำงานง่ายทั้งผู้รับเหมาเองเนาะสถาปนิกดูก็ชอบ owner มาดูก็ชอบครับประมาณนี้ คือถ้าให้เลือกรุ่นหนึ่งของ COTTO Italia เนาะ ผมเลือกเป็นรุ่น Onyx and More ครับ เพราะว่าจริงๆเหมือนที่ผมบอกในตอนแรกครับเวลาเราเลือกวัสดุหรืออะไรมันคล้ายๆตกหลุมรักนะฮะเจอครั้งแรกก็รู้สึกว่าโอ้โหกระเบื้องรุ่นนี้น่าสนใจมากเพราะหนึ่งคือ pattern ของมัน ไม่ได้เจอได้ง่ายนะครับก็คือผิวของมันเนี่ย ที่ผมเห็นเนี่ยคือมันมีความคล้ายๆเปลือกหอยเปลือกหอยมุกนะครับแล้วก็รู้สึกว่าพอสัมผัสตัวที่ใช้เนี่ยเรียกว่าเป็นผิวแบบซาตินนะฮะซึ่งผิวซาตินเนี่ยมันจะมีความ balance พอดีนะครับไม่หยาบเกินแล้วก็ไม่เงาจนลื่นเกินไปนะครับแล้วเรารู้สึกว่าพอมันปูในพื้นที่ใหญ่ๆอย่างเช่นผมทำวิลล่าระดับ high-end เยอะนะฮะซึ่งมันรู้สึกว่าพอเป็นพื้นที่ใหญ่มันให้ความ smooth แล้วก็ seamless luxury เหมือนที่เราคุยกันตั้งแต่ตอนแรกครับก็เลยรู้สึกประทับใจกระเบื้องรุ่นนี้ครับ ถ้างานล่าสุดของบริษัทตอนนี้เราทำ โปรเจกต์คอนโดมิเนียมนะครับชื่อไฮคอนโดมิเนียมนะ by Botanica นะครับ จริงๆตัวคอนโดตัวนี้เราต้องการสร้างความรู้สึกพิเศษเพราะว่าคอนโดนี้เป็น คอนโดระดับ high-end เนาะ ซึ่งเราอยากสร้าง feeling เหมือนการอยู่อาศัยแบบเหมือนยกระดับการอยู่อาศัยจากการที่อยู่ในห้องปกติเนี่ยเราดีไซน์โดยการให้ความรู้สึกเหมือนเราเอาวิลล่าเข้าไปอยู่ในตึก เราเรียกกันว่าเป็น vertical living villa นะครับซึ่งอยากให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านทุกๆวันมีความสุขเหมือนอยู่อยู่พักอาศัยเป็นวิลล่าอยู่รีสอร์ททุกๆวันนะฮะ อันนี้เป็นการใช้งานที่เราที่เราดีไซน์แต่เรื่องของ concept design ในเรื่องของ shape หรือว่าการวาง layout เนี่ย เราได้ไอเดียมาจากพวก Sea Life Form นะโดยเฉพาะตัว Manta Ray หรือก็ตัวกระเบนราหู ซึ่งตัวนี้เรามาใช้เป็นเป็นเป็น main หลักในการออกแบบเรามี clubhouse ที่เป็นรูปตัวตัวกระเบนราหูเนี่ย Manta Ray เลยแล้วก็ตัวอาคารก็มีการบิดเอียงตามฟอร์มของของพวก Sea Life Form ซึ่งทุกอย่าง จะคิดเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับทะเล ซึ่งคราวนี้ตัวตัวกระเบื้องที่เราใช้ตัวตัว White Onyx ที่ผมผมพูดไปแล้วตอนแรกซึ่งมันให้ความรู้สึกเหมือนกับเป็นพวกเปลือกหอยหรือหอยมุกเนี่ย เรารู้สึกว่ามันมีความหรูหรามากซึ่งเราไปใช้ในตัว top สุดคือตัวแพงสุดของโปรเจกต์ก็คือในในของเพนท์เฮาส์นะซึ่งเราขายอยู่ประมาณร้อย ร้อยห้าสิบล้านได้นะครับก็เลยรู้สึกว่ามันมีความ matching กับสิ่งที่เราดีไซน์ครับก็คืองั้นก็ฝากฝากโปรเจกต์นี้ด้วยนะครับ